ครับตอนนี้ก็ สิให้ ลุงไหมนะครับเจ้าของ โคกหนองนานี่แหละครับเราเป็นศิลปินเราว่า สิได้เบิ่งดอกพะนะ เอาไปเบิ่งเล่า นั่นแหละครับเราก็นั่งเถลออยู่พี่ล่ะพูดล่ะ เอาว่าจังไดล่ะสิมาเบิ่งได้ว่าเป็นศิลปินเนี่ยได้เฮ็ดหยังให้เบิ่งก็ว่า
ห่วย
ไปนำหมอลำไปเฮ็ดหยังก็
เบิ่ง เบิ่งอีหลีติ
เบิ่งอีหลีนั่นแหล้ว
ไปนำหมอลำก็เป็นหมอลำ
ปาดโต ไปเล่นอีหยังแน่มันเถอะ
ไปเหยาะ ไปเหยาะไอ้เขาเต้นซื่อๆ
เตี้ยไปเฮ็ดจังไดไปย้อนแนวใดมันเถอะ
หมายความว่าเหยาะหมายความว่าไปตีกลองตีชิงตีหยังไปจั่งซั้นล่ะ
ปาดเป็นมือกลองตัวนี้แหม โอ้ยเฮ็ดได้ที่เห็นเนาะมันกลองอยู่ไสล่ะอยู่ในบ้านบ่หรือว่าอยู่โคกหนองนานี่
กลองก็อยู่นี่แหล้ว
ว้าย บ่แม่นสิได้เบิ่งอยู่ติพี่น้องวันนี้มะเฮ็ดได้เบิ่งได้เป็นหยัง เอาลองมาตั้งเฮ็ดได้เบิ่งแน่เนี่ย
ห่วย
ที่พี่น้องก็สิได้เบิ่งตัวว่าไป เล่นนำหมอลำนี่ ไปตีกลองนี่มันบ่เป็นกลองชุดใหญ่ๆตั้งยากๆนั่นบ่
มันบ่แม่นไปตีท่อม
อ๋อเป็นกลองท่อม
ท่อมสองหน่วยบัดนี้แล้วเรามาเฮ็ดเป็นประยุกต์
เป็นประยุกต์เป็นหยังคือเป็นประยุกต์วันเถาะ
เรามาเฮ็ด มันเกิดยุคเป็นหมอลำประยุกต์ขึ้นมาเด้แต่กี้เป็นหมอลำซิ่ง
อ๋อ
หมอลำก่อนธรรมดาใส่แคนบัดนี้ต่อมามันเป็นหมอลำซิ่ง
เดี๋ยว
บัดนี้
หมอลำซิ่งนี่คือมันสิมีเครื่องดนตรีครบ
ครบ
ก็สิมี
กลองชุดเบสกีตาร์ ดนตรีสากลครบหมดคีย์บอร์ด
บัดนี้ไป
บัดนี้มาเป็นประยุกต์นี่เล่นกลองท่อมใส่แคนใส่พิณซื่อๆนี่พิณนี่แคนหมู่นี่ล่ะอันนี้เอามาเป็นสัญลักษณ์ไว้
อ๋อ โอ้นี่แหละครับพิณแคนแดนอีสานเนาะ แล้วบัดนี้มาพอตมาประยุกต์นี่ ก็คือหมอลำก่อน
หมอลำกลอนหมอลำคูหมอลำแคนเท่านี้ล่ะ
หมอลำมีฝ่ายหญิงฝ่ายชายนี่แหล้วว่าติ
ไฟแซงไฟซ้าย
อ๋อ
ก็หนึ่งก็จะมาเฮ็ดจังซี่ย้อนว่าวัยรุ่นมันตีกัน
นี่แหละประเด็นละ
ไปเล่นใส่วัยรุ่นมันตีกันตีหยังก็เลยย้อนอยู่ก็มาเอาซ้ำนี่ละ
โอ
เล่นพ่อมันม่วนพ่อ้นั่นเนี่ย
แล้วมันลดได้บ่ลดการเด็กน้อยตีกันลงได้บ่บัด
ก็ลดลงได้หลายอยู่ บัดต่อมามันก็ ผู้ละคนก็เอากองชุดมาใส่คือเก่า
โอ้
แต่ว่าตอนนี้มันก็ เดี๋ยวแต่เจ้าภาพจัดด้วยกัน อยากได้ประยุกต์เด้ออยากได้หมอลำซิ่งเด้อ อยากได้หางเคียงบ่เอาก็ได้อย่างนั้นสิแล้วแต่สิตกลงกันกับเจ้าภาพว่าหมอลำ
อ๋อ ก็เลยกลายมาเป็นหมอลำประยุกต์ก็มีกล
หมอลำประยุกต์
องท่อมซะเนาะมีแคน
มีกลองท่อม มีแคนมีพิณมีเบส
แต่ว่ามื้อนี้
มื้อนี้สิโชว์กลองเอาตัวก็ว่าอย่าเบิ่งกลอง
หมอแคนหมู่นั้นบ่มาเนาะมีผู้เดียวก็สิให้โชว์ให้เบิ่งซะแล้วบัดนี้พี่น้องผู้ชมคลิปรอเบิ่งอยู่เนี่ย
บ่ยากเลยกลองก็อยู่นี่
เอา โอ้อยู่ในนี่บ่เบิ่งแล้วสิยกออกมาบัดนี้ พี่น้องทุกผู้ทุกคน คนละโอ้โห โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังนี่
สโล
สโลโอ้เวลาสโลเอาไม้ตึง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 มันน่ะอันนี้แหละครับสโล อืมอันนี้เดมันหยังนี่
แผล
อันนี้แฉติ
เพราะว่าเขามันมีหมอลำประยุกต์กลองกับประยุกต์มากคือกันนี่
โอ้เวลาตี ดังจังซี่ล่ะครับแฉพะนะว่า
มันมีประยุกต์กลองก็ต้องประยุกต์คือกัน
โอ้ อันนี้เป็นสโล โอ้สโล โอ้พูดล่ะเราตั้งไว้แล้ว ป๊าด เป็นกองท่อมครับ แต่เคยเห็นแต่กองสองหน่วยบัดนี้มาเห็น เป็นกองท่อมประยุกต์แบบนี้เนาะเป็นสโลจังได๋สิได้เล่นได้เนาะบัดนี้เนาะ ที่เล่นทรงไหนเนาะ อันมีบักกะลงงัวกะลงควายนำตัวนั้น อันนี้ไม่ยังนี่อันนี้
สแน่
โอ้
สแน่กองชุดนี่ล่ะแต่ว่ามา ดัดแปลง
ไม่ดัดแปลงเป็นแบบนี้ นี่ครับ อันนี้บักกะลงงัวกะลงควายครับ
มาเฮ็ดดัดแปลง
โอ้
เฮ็ดบ่ให้คนเฮ็ดนำแหมบ่มีผู้เฮ็ดนำจักเที่ยเด้ล่ะมีผู้เดียวนี่ล่ะ
มีผู้เดียวนี่ล่ะว่าติ ปาดโธ่
ในเจ้าโลกฟ้ามีผู้เดียวเฮ็ดจังซี่
โอ้เป็นจังซี่ตัวนี้เนาะ
อันนี้เสียงเสน่ห์นี่ นี่ครับเบล
โอ้ ว่าล่ะ เอาแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ เอาบัดนี้เอาสิ ขอเป็นจังหวะเนาะเป็นจังหวะ
ว่าหันเป็นจังหวะสามฉาก
จังหวะสามชาเนาะเพิ่นถ้าซัวมีคนร้องเพลงซ่านี่เด้
เพลงซ่าก็ตีใส่ซ่าได้คือกัน
เอาลองเบิ่งกันนะ
เป็นจังหวะบีกินก็
โอ้ นี่แหละครับเพิ่นว่า ประยุกต์อีหลีเนาะเอามาใส่แบบประยุกต์อีหลีว่ะ นั่น
เดี๋ยวแต่
ก็จะเป็นจังหวะ บีกินแล้วมีจังหวะหยังอีกบัดนี้
จังหวะ
แต่ก็เป็นจังหวะหมอลำเด้บัดนี้
หมอลำก็เนี่ย
นี่ อ๋อ น่าน บาดนี้พอจะเป็นจังหวะหมอลำแล้ววันนี้มีจังหวะหยังอีกบัดนี้
จังหวะผู้ไทยก็ได้
ผู้ไทยเอาผู้ไทยเบิ่งบัดนี้พี่น้อง น่า เอาจังหวะได้อีกบาดเนี่ย
ก็มีสำนีตัว
มีจังหวะก็สิมีสามช่าเนาะ
เรียนไทยหมอลำก็สิมีนิยาวมีหยังไปแล้วก็จังหวะเดียวเนี่ยนะ
โอ้คันจะว่าลำซิ่งเด้
ลำซิ่งมันก็ต้องเร็วขึ้นจังหน่อย
เออลองมันกันนะลำซิ่งบัดนี้ อันนี้คือลำซิ่งเนาะ
ลำซิ่งแล้วตั้ง ดนตรีเขาจะพาไปดอก
อืม
เขาพาไปไหนก็ได้หมด
ปาดโธ่เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะอัน มีคนเต้นใส่บ่บัดนี้ โอ้คนที่เต้นใส่ก็มีบ่เนาะ
มีบ่
คนกำลัง เฮ็ด
โอ้ติ
กับเขาอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เอ้า เฮาก็ได้เห็นแล้วล่ะครับว่าความเป็นศิลปินเนาะได้เอา กลองท่อมสองลูกนะครับมาประยุกต์ใส่กับโซโล่
ที่แรกมีสองลูกนี่ละ
เออ ดังเดิมมันก็สิหลังรถผ้าป่ากันนี่แหละครับสองลูกนี่แหละ
มาป้าก็จะตี
อืม นั่น นั่น
ไปป่าป้าจังตีจังซี่
อ่า
ต่อมาไปเล่นใส่หมอลำ ก็สิมาตีซะองเดียวสุดองเดียวบ่มีย่ำสโลก็สิมาตีซะเดียวมันก็เลยดัดแปลงไปทั่ว
อืม
อยากมีแขอยากมีสแน่
อ่า
อยากมีสโลไปนำ แล้วก็อยากมีตัวนี้ว่าเด็กเคี้ยจังหวะเนี่ย
นี่ ปาด เห็นแล้วล่ะบัดนี้เล่าไปนำหมอลำเล่าว่าเราไปนำหมอลำไปเฮ็ดอีหยัง นี่แหละครับแล้วเพิ่นไปเฮ็ดแบบนี้แหละครับ หมอลำประยุกต์หมอลำก่อนสิ่งมีหมอลำฝ่ายหญิงฝ่ายชาย บาดนี้ก็ มาเห็นกับตาแล้วล่ะว่าโอ้ เคยเห็นแต่เพิ่นเอากลองชุดกลองใหญ่ไปเล่นแล้วก็มีดนตรีคีย์บอร์ดกีตาร์เบสครบ อันนี้คือกลองประยุกต์เนาะ
กลองประยุกต์ลำประยุกต์
ตอนนี้มีงานมีช่วงนี้ช่วงเทศกาลนี่มีงานสิไปลำบ่
งานตอนนี้ ก็พอได้ไป
ยุคโควิดนี่มีผลกระทบบ่
อยู่โควิดนี่ก็ปางานถิ่มหลายบางหัน
โอ้
ปางานถิ่ม แต่20งานหมดละ
หมอลำดังๆ
หมอลำบางดังก็เคยไป
ก็เคยไปหลายคนอยู่เนาะหมอลำก่อนซิ่ง
นำก่อนสิ่ง พวกมันมีชื่อเสียงแน่ก็ไปนำเพิ่นหลายคนอยู่
หลายคนอยู่ เอ้าจังไดก็เห็นแล้วล่ะบัดนี้ฮู้แล้วล่ะว่านี่ล่ะ คือ ความเป็นศิลปินนะครับประยุกต์เอามาใส่ให้พ่อแม่พี่น้องให้ความสุขกับพ่อแม่พี่น้องเจ้าภาพสู่ผู้สู่คนเนาะ ครับท่านผู้ชมคลิปเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อโคกหนองนา ของลุงไหมเล่ากะมีปลามีงัวมี ผักมีหญ้าหลายๆครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อฝ้าย Channel ชัยมงคลครับสวัสดีครับผม